ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยวัฒน์อธิบายปมทับลานนะครับค้านเฉือนที่ดินหวั่นกระทบมรดกโลกเกิดซื้อขายเปลี่ยนมือก็ต้องบอกก่อนว่าคำว่าค้านทับลานเนี่ยไม่ได้ค้านที่ว่าประชาชนนะครับห้ามไปทำมากินคือประชาชนที่ทำมาหากินเป็นที่อยู่อาศัยอะไรอันนี้เหมือนเดิมแต่พวกกลุ่มนายทุนอะไรต่างหากและนะครับที่ของประชาชนตามข้อมูลออกมาเนี่ยแค่ หกหมื่น ไร่แต่วันนี้คุณจะเฉือนออกถึง สองแสน นะครับ หกหมื่น ไร่คำถามคือไอ้ที่ สองแสน ที่เกินมามันมาจากไหนนะครับเราก็ต้องดูว่าวันนี้นะครับเราจะนะครับให้ชาวบ้านทำมาหากินได้เหมือนเดิมโดยไม่มีนายทุนเข้าไปบุกรุกและคุกลุกกามได้ไงอ่ะก็ต้องมาดูข้อมูลกันครับเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานแห่งชาติกล่าวว่าการเปิดรับฟังความคิดเห็นเรื่องของการปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนและจะสิ้นสุดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด โดยมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมนะครับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียชุมชนที่เกี่ยวข้องและประชาชนสองแท่งทางคือการประชุมในพื้นที่ในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า กรกฎาคมที่จังหวัดปราจีนบุรีและนครราชสีมาและทางเว็บไซต์ ซึ่งกระดานความคิดเห็นทางเว็บไซต์นะครับเหลืออีกเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น ทั้งนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหก คณะรัฐมนตรีหรือคอรมอมีมติเห็นชอบการกำหนดพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานใหม่นับตามการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการในอัตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน หรือว่าวันแบบพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมาและปราจีนบุรีแจ้งนะครับมติคณะทำงานพิจารณาปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ทำดินของรัฐแบบบูรณาการอัตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน หรือว่า วันแมป ภายใต้อนุกรรมการในการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ วันแมป ครั้งที่ สี่ทับสองห้าหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เห็นชอบผลการดำเนินการปรับปรุงที่ดินของรัฐนะครับ วันแมปเนี่ย ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเพื่อให้นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบหมายให้กรมอุทยานแห่งแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำเรื่องเสนอคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติพิจารณาดำเนินการมตินะครับรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก โดยในส่วนของราชการดำเนินการตามระเบียบต่อไป สำหรับพื้นที่นะครับป่าอุดมป่าอุดมสมบูรณ์ที่จะผนวกเพิ่มนะครับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไปสำหรับพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานนั้นมีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอปักธงชัยอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีมีเนื้อที่นะครับ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่หรือ สองพันสองร้อยสามสิบห้าจุดแปดศูนย์ ตารางกิโลเมตร ในการกำหนดบริเวณพื้นที่ในอุทยานแห่งชาติการขยายเขตอุทยานแห่งชาติหรือการเพิกถอนอุทยานแห่งชาติไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นและมีการส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียชุมชนที่เกี่ยวข้องและประชาชนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาดำเนินการตามมาตราแปดวรรคสามแห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองห้าหกสอง ให้สงวนอนุรักษ์คุ้มครองและบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสมดุลและยั่งยืน หากจะมีการปรับปรุงแนวเขตนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานแนวเขตใหม่นี้จะมีผลให้อุทยานแห่งชาตินะครับทับลานมีเนื้อที่ลดน้อยลงไปประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่แม้จะมีนะครับเสนอผนวกพื้นที่ทางตอนเหนือในของตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ แปดหมื่น ไร่แต่ไม่สามารถยืนยันว่าจะผนวกเพิ่มได้หรือไม่เนื่องจากพบว่ามีราษฎรถือครองที่ดินอยู่เป็นจำนวนมากรวมทั้งยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการข้อยุติกับกรมป่าไม้เนื่องจากมีแผนในโครงการบุกรุกป่าที่มีงบประมาณต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งป่าชุมชนไปเป็นส่วนใหญ่แล้วนายชัยวัฒน์กล่าวอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณชัยวัฒน์ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเอ๊ะนะครับในการทำทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องดูผลกระทบอะไรบ้างนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ